ครับขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand ผมในคลิป Deck Profile วันนี้เราจะมาเสนอ clan Kagero ครับผมอย่างที่เห็นไปมังกรถือปืนเป็นปืนไฟนั่นเอง ก็วันนี้จะเป็น Kagero สาย Nouvelle Vast นะครับผมจากที่ไม่อาจจะทำช้าหน่อยนะ เพราะของเราเพิ่งได้ครบ เมื่อไม่นานมานี้เองก็มาเรามาทำให้ดูครับ หรือคางเอโร่เกรด4นั่นเอง
ก็มีบาง ก็เพิ่งไปได้ตังค์มาแล้วก็ถลึงทีเดียวครับผม
ใช่ครับ ตังค์ไม่มีนั่นเองครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าการจัด deck ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับผม อันนี้เป็นการจัดที่พวกผมเล่นแล้วรู้สึกถนัดเนาะก็เป็นประมาณนี้อ่ะที่ตัวเริ่มเลยตัวเริ่มก็เป็นคว่ำ1หา3แค่นั้นแหละ skill มีแค่นั้นจริงๆ ต่อมา trig
ซึ่งเปิดมาก็ไม่เคยเปิดได้เจอหรอก
ใช่ครับ หรือหาสูงกว่าก็ได้นะมันหา3หรือสูงกว่าได้
ใช่ใช่
หาเกรด4ก็ได้อ่ะต่อมา trigger ครับผมเป็น critical ครับผม cri ก็ใส่กันไปเลย8ใบครับผม2แบบ หรือจะใส่แบบไหนก็ได้ใส่อย่างละ2แบบก็ได้แล้วแต่ชอบ draw trigger ครับผมใครจะใส่เป็น draw trigger ที่มี skill เข้า soul บวก3,000หรือเป็น Gatling Claw ที่ไว้ยิงเกรด0ก็ได้ครับ แล้วแต่ศรัทธาเลย สุดท้ายก็ heal trigger อันนี้มันของเหลือแหละจริงๆ ก็เลยไม่ได้ใส่มา สุดท้ายเป็น heal trigger ผม4ก็ deck นี้เป็น cri 8 draw 4 heal 4เนาะก็ อ่ะเก็บก่อนครับผมมา
กดปิดเกมมันสูงอยู่แล้ว
ใช่ ต่อมาเกรด1กันเลยครับผม เกรด1ก็อย่างที่รู้กันครับผม PG 4ใบ แต่ใส่ตัวไหนก็ได้นะ แต่อันนี้ใส่เป็นมังกรผนึกมา แล้วก็
เปล่ามันเป็นฟอยล์
ใช่ แค่นั้นแหละ Calamity Tower ครับผม soul blast 2จั่ว1ใส่ไว้2ใบนะครับผม แล้วก็ตัวที่ทำให้นูเววัตเมื่อ boost ให้นูเววัตเนาะบวก3,000เป็น boost หมื่นของนูเววัต
บูทหมื่นจะบูทให้แวนหรือเรียก็ได้นะ
ใช่ เมื่อนูเววัตเป็น van หรือเป็น rear ก็ได้ครับผมเป็น boost หมื่นให้มันก็เท่ากับว่าถ้าอยู่ rear ก็ตี21,000เพราะมันลดโดนถูกลดมา 2,000 แล้วก็ไอ้นี่ตัวสุดท้ายครับผมเป็น
ตัวต่อไปนี่ตัวสำคัญเลยนะ ตัวสำคัญครับผม
นูเวลโรแมนดากอนครับผม ใช่ไหมอ่านถูกไหมโรแมนอ่ะเป็นตัวที่เวลา call ลงช่อง
มี
vanguard หรือ rear guard ปุ๊บ
นูเววา
โชว์การ์ดนูเวลวัตบนมือ แล้วก็ไปไว้ top deck แล้วก็ search การ์ดที่เกรด3หรือสูงกว่าขึ้นมา
ใช่
เพื่อเรามีนูเวลเป็นเกรด4ไงแต่เราไม่มีเกรด3เล่น เราก็หาเนี่ยหาเกรด3มาเล่นแค่นั้นเอง แล้วมันก็แค่ลงมาปุ๊บแล้วก็ใช้ skill ได้เลยแค่นี้มีนูเวลวัตบนมือแค่นั้นเอง มาเกรด1ก็ตามนี้ครับผม ต่อมาเราก็วิ่งหนีครับ จะให้ต่อต่อยทำไมไม่ใช่ ต่อมาเกรด2ครับ Berserk Dragon ครับผมนี่ก็สามารถคือคว่ำ2แล้วก็ retire rear guard เกรด2หรือต่ำกว่าของคู่ต่อสู้1ใบนะครับผม อันนี้ต้องไหน TD แรกแล้ว4ใบเลย แล้วก็ตัวหงาย dam ของคางเอโร่ครับผม4ใบ และสุดท้ายก็จะเป็น
นี่ยังมีรหัสพีดีอยู่เลย
ใช่ตัวท้ายเป็นของใหม่ใน EB ครับผม ที่มีความสามารถคือชิ้นเล่นกับนูเวลวัต
แสดงนูเววาร์เมื่อมันลงมา แสดงนูเววาร์จากมือครับผมความหนึ่งยิงอะไรก็ได้หนึ่งใบ
นั่นแค่นั้นเอง ตัวนี้ถือว่าใช้ง่ายไว้เผา เน้นเผาเผาแล้วก็หงายเผาแค่นั้นเอง
เน้นเผา นั่นแหละแค่นั้น
ก็12ใบครับผมเกรด2ต่อมากันที่เกรด3เลยครับผมก็ เกรด3ก็จะเป็น ดันเลดโดมิเนต ไม่ใช่ดันเลดสิ
ดันเลดไดดากอน
ดัน เลดไดดากอน ก็เป็นตัวที่ทำให้ break ride ปุ๊บแล้วลุกทิ้ง3ลุกเนาะไม่เสียค่า
ใช่
cost ไม่เสียอะไรและ4ใบแล้วก็สุดท้ายเป็นนูเวลวาส4ใบครับผมอ่ะมา step การเล่นกันเลยมา น่ะรวมซะโอ้โหหาไม่เจอเลย ก็เริ่มที่เกรด0ก่อนอ่ะ อยากอะไรสุดแกร่งก็ ปึ๊บ ถ้าเรามีนูเวลวาร์บนมือนะครับผมแต่เราไม่มี ตัวเกรด3อ่ะตอน ride สมมติเรามีตัวนี้เราก็ ride ไปเลย ปึ๊ก ride ไปปุ๊บเราก็โชว์นูเวลวาร์อย่าง skill มันบอกครับไปเก็บแล้วก็
เอาไว้ใต้กองไอ้บนกอง
วนกองแล้วก็ไปหาสมมติเราไม่มีเกรด3เราก็หาเกรด3มาก่อนอย่างหาตัวนี้ออกมาสมมติเราทำตาม deck อะไรเสร็จเรียบร้อยโอเคเก็บ แล้วก็ถ้าเราเริ่มก่อนนะนี่ในกรณีเราเริ่มก่อนอ่ะฝั่งตรงข้ามตีมา โดนสัก
โดนไปก่อนหนึ่ง damage
หนึ่ง damage อ่ะหนึ่ง damage แล้วก็ในช่วง ride เป็นเกรด2ครับผมถ้าเราจะหาเกรด3อีกเราก็ call ตัวนี้ใช้ skill คว่ำหนึ่ง เข้า soul ไปครับผม พอเข้า soul ไปปุ๊บก็เปิด5หา3อ่ะสมมุติได้
สามหรือสูงกว่าได้ดูเวลวะอย่างเงี้ยเพราะเราหาแล้ว
ใช่ 3หรือสูง อ่ะสมมุติได้นูเวลวัตอ่ะโอเคขึ้นมือ แค่นั้นเองแล้วก็ตีถ้าสมมุติเกิดโจมตีฮิตก็
ไหนเดม
หงาย dam คืนมาแค่นั้นเองอันนี้ในกรณีที่ อยากหาเพิ่มนะ มันจะเจอหรือไม่เจอก็อีกเรื่องหนึ่งและ จริงๆมันเล่นง่ายครับ deck นี้มันไม่มีอะไรมากเลยก็แค่ เราก็ ride เป็นเจ้าดันเลดไว้ก่อน ก็แช่ไว้โดยประมาณนี้แล้วก็อาจข้างๆแบบตัดเกมถ้าเรามีนูเวลวาร์บนมือแล้ว ความหนึ่งลงมาปุ๊บโชว์ความหนึ่งยิง เลือกยิงหนึ่งตัวแค่นั้นเอง เราอาจจะแบบต้องต่อ boost สักหน่อยละไว้เอาจั่วก่อนแล้วกันจั่วก่อน 5,000 ไว้หลัง van soul blast 2ได้จั่ว1ครับผมก็ soul blast ออกไป2ได้จั่วการ์ด1ใบเพิ่มเข้ามาก็เล่นเป็น step ประมาณนี้เล่นมันจะเล่นแบบเขาเรียกว่าไงมันจะเล่นเรื่อยๆมันจะไม่เล่นมันจะแบบไม่อะไรมากไม่เหมือนสายบางคนอาจจะเล่นเป็นเขาเรียกอะไรนะตัวนะเกรดสายตัวนึงคูเอลใช่ไหม
คูเอล
คูเอลอาจจะเผาเพื่อ superior ride นะครับผมแต่เราอันนั้นมันเน้นเร็วแต่อันนี้คือเน้นลุก เน้นมากดเกมตอนปลายเกม
ในความคิดคือเงื่อนไขมันเยอะมากครับผม
ใช่คือมันก็อันนั้น
จากที่ลองนะคือแบบเบอร์เริ่มแรกเราต้องเยอะมันต้องมีแบบของมันเต็มจริงๆอ่ะ
มัน คอนของต้องแน่นอ่ะสมมติ
ของมันต้องแน่นบนมือเราอ่ะ
ตอนนี้เรา limit break 4แล้ว โดยประมาณเป็นอย่างนี้
ไม่ต้องหงายแดมกันเลยเลย
ไม่ต้องหงาย dam กันเลยอ่ะเราสมมติเรา break ride ปึก skill โนเวลวาร์ก็คือ ฝั่งตรงข้าม trigger ทำ
เอาตั้งแต่ con ก่อนดีกว่า con continue เมื่อ unit นี้โจมตี unit vanguard นะใน vanguard เมื่อ unit นี้โจมตีอีกฝั่งห้ามเกรดหนึ่งขึ้นเอ้ยไม่ใช่ห้ามเกรดศูนย์
ห้ามเกรดศูนย์การ์ด
guard
แล้วก็อีกอันนึง
continue อันหนึ่งก็คือ trigger ไร้ผล
trigger ใช่แต่เป็นเฉพาะตอนที่มันโจมตีนะแต่ถ้าสมมติข้าง
เจอมันเกิดผล ใน turn เรา
ใช่ใน turn ละพวกมันโจมตีนะแต่ถ้าสมมติฝั่งตรงข้ามเขาเช็คอะไรของเขาได้ก็ให้เขาไปเถอะ
ใน turn เรา ใช่ถ้าฝั่งตรงข้ามตีมานะ
แต่ใน turn เรา ใช่ อ่ะเราทีนี้เราก็เริ่มสมมติอ่ะเราต่อ boost ให้เกรด2หน่อยสิ เราต่อ boost เป็นตัวนี้
แล้ว continue อันหนึ่งก็คือถ้ายืน rear ก็โดนลบไป 1,000 คนละอย่าง
2,000 2,000
พันเดียว
เอาพันเหรอ2,000สิ โดนลบ 1,000ใช่เหลือ 12,000 แล้วก็
เดียว เหลือ 12,000
เอฟเฟกไอสุดท้ายมันก็ limit break ก็ทิ้งตัวเองเขาสาม เขาสาม blast สาม
โซบา 3
ทำลายฝั่งตรงข้ามทั้งหมด
ซึ่งส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยทำ
ไม่ค่อยทำกันหรอก skill Tempest ยังเก่งกว่าเลยทีนี้ แต่แค่มันยืน11,000แค่นั้นเอง
เปลือง
อ่ะอย่างเรามีอย่างนี้ก็ตีไปก่อนเลย อาจจะ boost หรือไม่ boost ก็ได้นะ อาจจะยังไม่ boost ก็ได้อ่ะ อันนี้ก็เป็น23,000แล้วเนาะโจมตีปุ๊บขอเช็คหน่อย trigger trigger อยู่ไหนวะ trigger trigger โอเค อาจจะได้ ไปแล้วอาจจะได้ draw trigger บนมืออาจจะไม่มีอะไรเลยนะอาจจะได้ draw trigger อ่ะส่งพลังให้ข้าง แล้วเราก็ได้จั่วหนึ่งอ่ะสมมติเราได้จั่วมาหนึ่งใบโอเค ใบที่สองอาจจะเป็น critical trigger ถ้าเราอยากจะกดก็cri van พลังให้ข้างก็ได้ แล้วก็ทีนี้เราก็ทิ้งการ์ดสามใบ ปุ๊บตอนมันตีเสร็จมันก็จะลุกกลับขึ้นมาใหม่ ก็พลังจะส่งให้ข้างหมดเนาะพลังก็บวกหมื่นเอา van โจมตีใหม่ครับผม ก็เป็น28,000โจมตี vanguard สมมติเขาโยน PG อีกใบหนึ่งเราอาจจะได้ draw trigger อีกก็ส่งพลังให้ข้างอีก อันนี้แบบโมโมนะแบบโมโมหน่อย ก็จั่วเพิ่มหนึ่งและใบสุดท้ายอาจจะไม่ได้อะไรโอเค ก็ข้างนี้จาก16ก็จะกลายเป็น31,000 โจมตี
31,000
vanguard หรืออะไรว่าไปครับผม คือหลักๆของ deck นี้เขาเรียกว่าไงดี เรียกว่าเอามากดเกมดีกว่าเนาะเรียกว่ามากดเกมครับ ไม่ได้สนใจในการ superior
มีเทคนิคนึงนะผมถ้า ตอน break ride แล้วคิดว่าอีกฝั่งไม่มีก็บวกพลัง van ด้วยหมด
ใช่ครับก็
<laughs> ตายแน่นอน
จริงมันคือการกดเกมฝั่งตรงข้ามแค่นั้นเองก็มันอันยอมรับว่าใส่คูเอล deck มันเร็ว ถ้าคูเอลขึ้น
ใช่
deck เร็วเร็วมาก แต่ว่าใส่เป็นดันเลด dominate เนี่ยมันคือมันแค่ทิ้งลุกทิ้งลุกทิ้งลุก และมีข้อดีอีกอย่างครับในถ้าคลิป battle หรือคลิปนี้เอาไว้ก่อนรอติดตามดูกันแล้วกัน ช็อตที่สู้กับโอเมก้าครับจะเห็นดันเลด ride ไปสามที แล้วลุกขึ้นมาก็คือดันเลดทับดันเลดทับดันเลดแล้วสุดท้ายปิดด้วยนูเวลแต่ว่าปิดเขาไม่ได้ครับ deck เอาตายแล้วก่อน ก็ คอยติดตามแล้วกันอันนี้ผม spoil คลิปตัวเองไว้ก่อนเลย
ก็ลงมันวันเนี้ย
ใช่ไม่ใช่สิแหม
<laughs>
อ่ะก็ประมาณนี้ deck ตัว deck ไม่มีอะไรมากก็แค่ลุมตีลุกเฉยๆ
ใช่เน้นปิดเกมให้หนัก
ก็ยังไงก็ ใช่ครับ ยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ติดตาม คลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงถ้าชอบกดไลค์ติดตามกด subscribe ครับผม แล้วฝากเพจด้วย Vanguard Fight Thailand จะมีคลิป deck profile อย่างนี้มาให้ดูอีกแน่นอนครับผม และสุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR มก้าพลาซ่าชั้น5ครับผมที่เป็นผู้สนับสนุนเพจเราอย่างเป็นทางการวันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ